พระราชประวัติสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูร รัชกาลที่สิบ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูร พระนามเดิมของพระองค์ ว่า สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าวชิราลงกรณบรมจักรยาดิศรสันตติวงศ์เทเวศธรรมรงค์สุบริบาลอภิคุณูปการมหิตลาดุลเดชภูมิพลนเรศวรางกูล กิตติสิริสมบูรณ์สว่างควัฒน์บรมขัตติราชกุมาร ซึ่งเป็นพระราชโอรสเพียงพระองค์เดียวในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระองค์ทรงพระราชสมภพเมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า เมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที ณ พระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิต สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูรได้ขึ้นเถลิงถวัลยราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์ตั้งแต่วันที่ สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ทรงสำเร็จการศึกษาขั้นต้นในระดับอนุบาลจากโรงเรียนจิตรลดา ระดับประถมศึกษาที่โรงเรียนคิงมีดแคว้นซัสเซ็กซ์ระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนมิลฟิลด์แคว้นซอมเมอร์ ประเทศอังกฤษ ระดับปริญญาตรีสาขาอักษรศาสตร์ด้านการทหารจากมหาวิทยาลัยนิวเซาท์เวลส์ประเทศออสเตรเลีย พระราชกรณียกิจเมื่อครั้งยังเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมกุฎราชกุมาร มีพระราชดำริให้ดำเนินโครงการทุนการศึกษาสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมกุฎราชกุมารด้วยพระราชปณิธานที่มุ่งสร้างความรู้สร้างโอกาสให้แก่เยาวชนไทยที่มีฐานะยากจนแต่ประพฤติดี มีความสามารถในการศึกษา ให้ได้รับโอกาสทางการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จนสำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรี โปรดให้สร้างโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชขึ้น เพื่อให้การรักษาพยาบาลผู้เจ็บป่วยในถิ่นทุรกันดาร ด้านการทหาร เสด็จพระราชดำเนินไปเยี่ยมที่ตั้งของกองทหารหน่วยต่างๆอยู่เสมอ จากการที่ได้ทรงศึกษาด้านวิชาการทหารมานาน ทรงมีความรู้ความเชี่ยวชาญอย่างมาก และได้พระราชทานความรู้ ให้แก่ทหารสามเหล่าทัพ เมื่อครั้งยังเสด็จ เมื่อครั้งยังเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช โปรดให้พลอากาศโทภักดีแสงชูโต นำผ้าห่มกันหนาวสองหมื่นผืน ไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยในเหตุการณ์แผ่นดินไหว และคลื่นสึนามิในโทโฮกุ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ประเทศญี่ปุ่น สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล ทรงสืบพระราชสันตติวงศ์แห่งราชวงศ์จักรี เป็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ ของปวงชนชาวไทย
ลำดับต่อไป ขอเชิญนางสาวสุปรียากมล นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับสิบ ได้อ่านบทอศิรวาทราชสดุดีขอเรียนเชิญค่ะ
เอกองค์พระขัตติยมหาวชิราเฉลิมราช เกียรติภูมิหัตถยปราชดิตุรงค์อดุลพล จักรีนเรศอริยสุข นิรทุกข์กระเดื่องชน ตามรอยพระภูมิพลจยนต์ ตุสกล สถาวร ถวยราชสวัสดิ์สิริวิบูลย์ จิตภูลสโมสร บุญญามหาวชิราลงกรณ์ พระดิเรกวิวัฒน์ไทย
ลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการโรงเรียนประสาทวิทยาคาร ท่านผู้อำนวยการองค์การสุจินพลัน ท่านประธานในพิธี ได้เปิดกรวยดอกไม้ธูปเทียนแพ ขอเรียนเชิญค่ะ ค่ะและขอเรียนเชิญท่านประธานลงจากเวทีเพื่อลงนามถวายพระพรชัยมงคล ขอเรียนเชิญค่ะ
นาและบูรณาการวิทยาการในแต่ละสาขาของภาคเกษตรกรรมให้ก้าวหน้า และได้ทรงริเริ่มโครงการถวายตู้ยาสามัญและเวชภัณฑ์ประจำวัด วัดละหนึ่งตู้ โดยเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นต้นมา ทั้งนี้ก็ด้วยทรงห่วงใยในสุขภาพของพระภิกษุและสามเณร ตลอดระยะเวลาที่ทรงดำรงพระราชสิริยศสยามกุฎราชกุมาร ทรงประกอบด้วยพระราชกรณียกิจแทนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถมากมาย หลายโครงการ อาทิการเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ ไปในการพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญ การเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปลี่ยนเครื่องทรงพระพุทธมณีรัตนปฏิมากร ณ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม ตามฤดูกาล เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศล ในวันสำคัญต่างๆทางพระพุทธศาสนา อาทิพระราชทานบำเพ็ญพระราชกุศล ถวายผ้าพระกฐิน พระราชทานพระราชวโรกาสให้นักกีฬาไทยเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานพร เพื่อไปแข่งขันกีฬาในโครงการต่างๆและการเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ ไปพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา จากมหาลัยราชภัฏ ในทุกภาคเป็นประจำ ทุกปี ทรงพระมหากรุณาธิคุณและพระเมตตาคุณที่ทรงปฏิบัติอย่างมากมายล้วนจารึกอยู่ในหัวใจของปวงข้าพุทธเจ้าและประสบกนิกรชาวไทยตลอดมาณ สุภาวาระวันเฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อย หกสิบ นี้ ขอรัตนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกอีกทั้งพระบรมเดชานุภาพแห่งสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์ ได้โปรดบันดาลอภิบาลรักษา ใต้ฝ่าละอองพระบาทให้ทรงพระเกษมสำราญ ทรง พระชนมายุยิ่งยืนนานทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงและทรงเป็นพระมิ่งขวัญร่มเกล้าแก่เหล่าพสกนิกรชาวไทยชั่วกาลนานเทอญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม